เผยโฉมหน้าพระนางช่อง 7อยู่เคียงข้างหนิงปณิตาในวันที่เจอมรสุมชีวิต ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 24 เมษายนผู้จัดละครคนเก่งอย่างหนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวหลังมีข่าวลือแยกทางกับสามีจินจนินธรรมวัฒนะ เธอยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้เซ็นใบหย่า สถานะเป็นสามีภรรยากันแต่กำลังคุยเรื่องเอกสาร ล่าสุด วันที่ 26 เมษายน มุกดานรินทร์รักนางเอกช่อง 7 คนสนิทหนิงปณิตาได้ออกมาเผยว่า รู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วว่าเป็นยังไง เราพยายามชวนพี่หนิงไปนู้นไปนี่ ชวนไปเที่ยวให้เขาไม่ต้องอยู่คนเดียว ช่วยผ่อนคลายความเครียดช่วงนี้เจอกันแต่ไม่ได้เจอกันบ่อย แต่เมื่อเจอกันเราก็อยู่ด้วยกันนาน ใช้เวลาด้วยกันพี่หนิงกำลังใจดีคนรอบข้างรักพี่หนิงอยู่แล้ว ทุกคนส่งพลังบวกให้พี่หนิงเข้ม ก็ส่งกำลังใจให้พี่หนิงตลอดหนูก็ให้กำลังใจพี่หนิงตลอดเช่นกัน ทีมงานที่นี่ .com ขอเป็นกำลังใจให้หนิงปณิตาด้วยนะคะ